สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอเครื่องรางของขลังที่จะช่วยป้องกันคุณไสยและภยันอันตรายต่างๆ ซึ่งได้รวบรวมของอาถรรพ์ไว้แบบ 3 in 1 นั่นก็คือถุงยันต์กันภัยนั่นเองครับ ถุงยันต์กันภัย 108 อย่างนั้นได้รวบรวมวัตถุมงคลที่มีอานุภาพในการป้องกันสิ่งที่ชั่วร้ายต่างๆ ที่มองเห็นและมองไม่เห็น ซึ่งในถุงนั้นจะประกอบไปด้วยท้าวเวสสุวรรณ ราชันแห่งภูตผี ที่จะช่วยป้องกันให้ผู้ที่บูชานั้นไม่ให้ถูกผีร้ายเข้ามากล้ำกลาย ซึ่งท้าวเวสสุวรรณนั้นนะครับ สามารถพลิกสถานการณ์จากร้ายให้กลายเป็นดีได้ ป้องกันภูตผีปีศาจเวทมนต์คุณไสยได้นานาชนิด 2. เบี้ยแก้เป็นของอาถรรพ์จากธรรมชาติครับ ที่สามารถแก้อาถรรพ์ต่างๆนานาได้ ไม่ว่าจะเป็นป้องกันลมเพลมพัด แก้ปีชง แก้ดวงตก แก้อุปสรรคขัดขวาง และช่วยให้ผู้ที่บูชานั้นอยู่เย็นเป็นสุข 3. ตะกรุดว่านกันภัย เป็นตะกรุดที่รวบรวมว่านที่มีคุณสมบัติในการป้องกันสิ่งที่ชั่วร้ายต่างๆ ช่วยขับไล่สิ่งที่ไม่ดีที่แฝงเข้ามาในบ้าน ป้องกันศัตรูผู้คิดร้าย ช่วยป้องกันสัตว์ร้าย และสามารถขจัดภัยที่มองเห็นและมองไม่เห็นได้เป็นอย่างดี และยังแถมผงเหล็กน้ำพีครับ ซึ่งเป็นของดีของขึ้นชื่อของจังหวัดอุตรดิตถ์ที่สมัยโบราณนั้นจะนำแร่เหล็กน้ำพีนี้มาตีเป็นดาบเพื่อฟาดฟันศัตรูและป้องกันศัตรูไม่ให้เข้ามายึดครองบ้านเมือง ซึ่งเหล็กน้ำพีนั้นนะครับ เป็นธาตุกายสิทธิ์ที่ไม่มีวันเสื่อม เชื่อว่าให้คุณในด้านคงกระพันชาตรี สามารถทำลายอาถรรพ์ได้ทั้งปวง และสามารถป้องกันลมเพลมพัด คุณไสยมนต์ดำได้เป็นอย่างดีครับ ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดแห่งเหล็ก และเป็นของอาถรรพ์ที่คู่ควรแก่การบูชาเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ เราได้รวบรวมไว้แล้วในถุงยันต์กันภัย 108 อย่างเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งถุงยันนี้นะครับผมยังประกอบไปด้วย ยันบารมีพระพุทธเจ้า ยันเกราะเพชร และยันมหานิยมอีกด้วย เรียกว่าเสริมความแข็งแกร่งในการป้องกันภยันอันตรายในทุกๆด้าน และคู่ควรแก่การหามาไว้บูชาเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใด สนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อถุงยันต์กันภัย 108 อย่างของเรา ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ และท่านยังสามารถที่จะติดต่อพูดคุยปรึกษากับเราโดยตรง ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ได้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราที่มีสินค้ามากมายให้ท่านได้เลือกสรรครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ฝากไว้ด้วย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นๆของร้านเรานะครับ สวัสดีครับ